มันจะมีอยู่เกมเกมหนึ่งครับ ที่ตอนแรกวางจำหน่ายเนี่ยบั๊กกระจุยเกมกระจายไม่มีอะไรดีเลย คนหลายๆคนเนี่ยก็ต่างให้เกมนี้ว่าเป็นเกมที่ย่ำแย่มากๆเกมหนึ่งแต่จริงๆตลอดระยะเวลาหลายเดือนหลายปีเนี่ยเขาก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับจนเกมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างอยู่ในจุดที่ดีพอสมควรเลย แต่ว่าผมเนี่ยก็ยังไม่อยากเล่นเกมนี้ครับผมไม่เชื่อว่าเกมนี้เนี่ยจะทำให้ผมชอบหรือว่าหลงไหลหรือว่าหลงรักเกมนี้ได้อย่างแน่นอน แต่สุดท้ายครับผมก็ได้มีโอกาสมาเล่น Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด จนในที่สุดครับผมก็ได้รู้ว่าผมแม่งโคตรรักเกมนี้เลยว่ะ
When I fall, I fall a distance. Never knowing which way's up, down. It's never what it seems when it's all I'm ever missing. And it feels as though I'm waiting. And I don't need no head in my hands to know I'm ever heading way south. I think I'll find it all somewhere between the ice and fire. 'Cause it's all I'm ever thinking. And I need another savior. I don't hear anything about it right now. Take down. All of this is jaded somehow. It's not me. So fade a little off in the wind. Make it up, break it up, find out it's the hardest to be. Down. All of it is jaded somehow. It's not me.
Try to. Helps to keep it at the back of my mind.
Guarantee it does. People already say I've got a bounce in my step.
Find that it's the hardest to be. Don't hear anything about it right now. Take down. All of this is jaded somehow. It's not me. So fade a little off in the wind. Make it up, break it up, find it, it's the hardest to be.
Let's talk for a little while longer, before I have to Delta somewhere.
โดยภายในเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยก็มีภารกิจหรือว่ามีเส้นทางให้เราเลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบทสนทนาหรือจะเป็นการเลือกอะไรต่างๆเนี่ย แล้วสุดท้ายมันก็ยังมีผลกับฉากจบอีกด้วย โดยฉากจบของ Cyberpunk เนี่ยมีทั้งหมดอยู่ สี่ ฉากจบนะครับ แต่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อยากให้ทุกคนลองไปเล่นเองนะ ในตอนแรกผมว่าผมจะทำเป็นวิดีโอยาวนะครับ แต่ว่ารู้สึก เวลาอัดเนี่ย frame rate มันตกมากๆเลย แล้วก็ทุกคนอาจจะไม่สบายตาในการดูนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจทำเป็นวิดีโอสั้น ดีกว่านะครับ ยอมรับเลยครับว่าเล่นในตอนแรกเนี่ยผมเล่นไม่จบนะ ผมพักไปก่อน แล้วหลังจากที่ผมปิดเทอมเนี่ยผมก็เลยกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ยผมก็เลยเล่นยาวเลย ผมรู้สึก enjoy กับเกมนี้มากๆ แล้วก็พยายามที่จะเก็บทุกภารกิจเลยนะครับก็มีช่วงเบื่อบ้าง แต่พอเนื้อเรื่องมันเริ่มเข้มข้นเนี่ย เราได้เห็นถึงการพัฒนาของตัวละคร อย่างเช่นจอห์นนี่ที่อยู่กับเราตลอดนะครับ หรืออะไรต่างๆเนี่ย มันเลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าผมเข้าถึงกับเกมนี้มากๆเลยนะครับ โดยเริ่มมาเนี่ยเราสามารถเลือกได้สามทางนะครับ ก็คือชีวิตของเราเนี่ยจะมีต้นตอมายังไง อย่างเช่นเราอาจจะเป็น nomad นะครับ nomad จะเป็นพวกที่ตลอนตลอนนะครับ ไม่มี หลักแหล่งตายตัว ไม่มีที่ตั้งตายตัวนะครับ ก็จะเป็นเหมือนคาราวานหรือว่านักท่องเที่ยวอะไรแบบนี้เดินทางไปเรื่อยนะครับ ส่วนสองเนี่ยก็จะเป็นเด็กเจนสนามนะครับ เด็กเจนถนนอะไรประมาณนี้ ก็คือจะเติบโตในย่านในตรอกในซิตี้เลยนะครับ แล้วก็จะถูกหล่อหลอมมาให้เป็นคนที่ทำธุรกิจสีเทา ทำเรื่องแย่ๆอะไรแบบนี้เพื่อเงินเพื่อการอยู่รอดอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนสามจะเป็นบริษัท คือเราเนี่ยจะทำเป็นพนักงานบริษัทของอาราสกะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะโดนไล่ออกมา แล้วเราก็จะต้องไต่เต้าไปเรื่อยๆนะครับ คือต้นตอมันต่างกันจริงนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องหลักเนี่ย แต่ว่าในเนื้อเรื่องหลักก็จะเหมือนเดิมครับ แต่ว่าใน dialogue ก็จะมีเพิ่มมาบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเส้นทางชีวิตที่แตกต่าง ก็จะมี dialogue ที่แตกต่างขึ้นมานะครับ เป็นสีสันในเนื้อเรื่องนะครับผม โอเค โดยเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะได้รับบทเป็นคนที่ชื่อ V นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็จะชื่อ V หมด แต่ว่าชื่อเต็มเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เอาไว้ว่าเรามีอักษรย่อว่า V นะครับ ผมเนี่ยเพิ่งเล่นจบไปประมาณรอบเดียวสองรอบนะครับ เก็บฉากจบแล้วก็ เส้นทางเนี่ยผมในตอนแรกผมเล่นบริษัทนะครับ การที่เราจะไปเจอแจ็คกี้หรือว่าเพื่อนของเราเนี่ยก็เหมือนแจ็คกี้โทรมานะครับ เหมือนเรารู้จักกันก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเลือก route ของ คนเด็กเจนถนนเนี่ยเราก็จะไปรู้จักแจ็คกี้ตอนปล้นรถนะครับปล้นรถคันเดียวกันแต่ว่าถูกจับได้อะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นซี้กันนะครับโดยการรู้จักแจ็คกี้เนี่ยก็จะแตกต่างกันในการเลือกอาชีพนะครับโอเคแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็รู้จักแจ็คกี้แล้วเราเนี่ยก็ได้ทำงานไปด้วยกันเรื่อยๆจนมีอยู่ภารกิจหนึ่งครับก็คือเป็นภารกิจที่เราเนี่ยต้องบุกเข้าไปในอาคารอาราสกะทาวเวอร์นะครับโดยที่จะไปชิงชิปชิปหนึ่งหรือว่า relic relic หนึ่งนะครับเหมือนผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับเอาเป็นว่าเราไปชิง relic นั้นแต่ relic นั้นเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับถ้าใครเล่นมาก็จะมีเหมือน soul หรือว่าจิตวิญญาณของ Silver Hand เนี่ยถูกผนึกไว้ใน relic นั้นนะครับแล้วตอนแรกเนี่ยเราจะไปขายแต่ว่าเหมือนภารกิจจะล่มนะครับพลาดแล้วเราเนี่ยก็จะไปเจอเหตุการณ์สำคัญนี่ก็คือการที่ลูกชายของคุณอาราสกะหรือว่าผู้นำคนปัจจุบันเนี่ยฆ่าพ่อของตัวเองหลังจากที่เราเนี่ยจนมุมแล้วนะครับโดนจับได้แล้วก็ไม่มีทางเลือกเราก็ต้องยัด relic นั้นเข้าตัวเองนะครับเพื่อเป็นการ save ของกลางไว้นะครับอะไรประมาณนั้นแต่แจ็คกี้เนี่ยก็เสียดายครับที่แจ็คกี้พลาดแล้วก็ต้องเสียชีวิตในภารกิจนี้ครับมันเลยเป็นความตราบาปหรือว่าเป็นความผิดของเราเราก็จะเสียใจอะไรแบบนี้เพราะว่าแจ็คกี้เนี่ยถือว่าเป็น my bro เลยนะครับแบบว่าอยู่ด้วยกันมาค่อนข้างจะนานทำภารกิจอะไรกันมาเยอะแยะแล้วความหมายของเรื่องเนี่ยก็อยู่หลังจากนี้ครับเราจะต้องเดินทางผ่านเรื่องราวหลายๆอย่างหลายแก๊งหลายความคิดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดมันจะค่อยๆหล่อหลอมเราครับว่าเราเนี่ยอยากจะไปทิศทางไหนผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยมันทำให้ผมเห็นสัจธรรมของโลกใบนี้เลยจริงๆนะครับถึงอาจจะเวอร์ก็ตามแต่ว่าคือคนเราเนี่ยมันไม่ได้มีดีหรือว่าแย่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับก็แต่ละคนเนี่ยก็ทำตามเพื่อผลประโยชน์หรือว่าเพื่ออะไรของตัวเองนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นการเติบโตของตัวละครอย่างเช่น V นะครับก็ผู้เล่นเองด้วยแล้วก็การเติบโตของจอห์นนี่นะครับแล้วก็วิถีชีวิตของใครหลายๆคนแล้วเราก็จะมีนางเอกนะครับนั่นก็คือจูดี้นั่นเองผมไม่รู้นะครับว่าเราเนี่ยไป route โรแมนติกกับคนอื่นได้ไหมนะครับแต่ว่ากับจูดี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดไปเล่น route คนอื่นเหมือนจะเป็นได้แค่เพื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นของแพนัมหรือจะเป็นของนักสืบเอ่อริเวอร์นะครับก็เป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้นเองน่าเสียดายนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมี spoil นะครับในตอนจบคือผมจะขอเมาส์หน่อยนะฮะในตอนจบผมรู้สึกหดหู่มากๆเลยนะครับอย่างเช่นแต่ว่ามันมีฉากจบดีอย่างเอ่อ Phantom of Liberty นะครับมันค่อนข้างที่จะดีแต่ว่าฉากจบในเกมหลักเนี่ยค่อนข้างที่จะโอ้โห หน่วงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อทางไหนเนี่ยก็แย่หมดเลยโอ้โหแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะไปกับโรกแล้วก็ไปกับจอห์นนี่หรืออะไรแบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะหดหู่ใจนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครดู Cyberpunk Edge Runner มาด้วยเนี่ย ก็จะอยากที่จะอ่านไอ้ Adam Smasher ก็คือพร้อมอะนะครับ พร้อมที่จะให้แม่งแดกลูกตะกั่วหรือแดกระเบิดแบบเต็มๆคำนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรจะมันในตอนจบแล้วก็หดหู่ด้วยนะครับ เราก็จะได้เห็นสายสัมพันธ์หรือว่าสิ่งที่ตัวละครหลายๆตัวละครทำไว้นะครับ มันเลยทำให้หลายๆอย่างเนี่ยมันผสมแล้วก็กลมกล่อมมากๆนะครับ แล้วยิ่งมันเป็นเกม Open World นะครับ อาร์ พี จี อะไรแบบนี้เก็บเวล อัพ skill อะไรอย่างนี้ แล้วเกมเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำหลายๆภารกิจหรือว่าอยากเก็บให้ครบเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะนานนะครับ ผมเล่นก็คือ ห้าสิบ ชั่วโมงขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยเล่นอยู่ประมาณ สี่ห้า วันนะครับ เพราะว่าผมเล่นต่อจากตอนแรกที่ผมเล่นค้างไว้อะนั่นแหละ แต่ว่าผมยิงยาวเลยไง เล่นแม่งตลอดเลยอะมันก็เลยรู้สึกพอมันจบเนี่ยมันก็โหวงๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปยังไงกับชีวิตต่อดี มันก็ค่อนข้างที่จะอินมากๆนะครับ แล้วผมเนี่ยเป็นคนอะไรแบบนี้ด้วย เล่นหรืออ่านหรือดูอะไรจบเนี่ย แล้วถ้าเกิดผมดูอันนั้นมาใช้เวลาอยู่กับมันเยอะๆอะ แล้วมันจบแม่งจะโหวงมากเลยครับ นั่นแหละครับ ผมก็เลยคิดว่าเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะดี เพราะว่ามันทำให้ผม enjoy ได้มากๆเลยนะครับ แล้วโอ้ยผมรักเกมนี้นะฮะ ผมกล้าพูดอย่างเต็มปากเลย แม้ในตอนแรกมันจะค่อนข้างที่จะไม่ดี port ออกมาเหี้ยก็ตามนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็พัฒพิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับว่ามันดีจริงๆ โอเค พูดถึงเนื้อเรื่องไปพอสังเขปแล้วนะครับ คร่าวๆ เรามาพูดถึงระบบเกมกันดีกว่าที่ผมรู้สึกชอบมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเมนูหรือว่า interface อะไรต่างๆนะครับ แล้วมันก็เลยทำให้ enjoy มากๆ ไม่ว่าจะเป็นปืนที่ออกแบบมาค่อนข้างที่จะถูกจริตผมนะครับ แล้วเวลาการยิงหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสะใจมากๆนะครับ และในสายของเกมนี้เนี่ยก็เลือกเล่นได้หลายสายครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณอยากที่จะไป hack แบบสุดสายเลย หรืออยากจะเป็นซามูไรนะครับ หรืออยากจะเป็นคนที่ใช้ลูกซอง ขี้เกียจเล็ง อยากเล่นปืนล็อกเป้าอัตโนมัติ อะไรแบบนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คุณจะรังสรรค์เลยนะครับ โดยการอัพเวลเนี่ยมันก็จะได้เวลก็จะได้มาจากการที่เราเนี่ยไปฟาร์มศัตรูฆ่าศัตรูหรือทำภารกิจอะไรแบบเนี้ยเวลก็จะขึ้น โดยเลเวลเนี่ยมันจะแบ่งเป็น สอง อันนะครับ นั่นคือผมจะเรียกว่าเลเวลฟ้ากับเลเวลเหลืองนะครับ เลเวลฟ้าเนี่ยโดยเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีบางสถานการณ์ที่คุณจะต้องใช้ทักษะอย่างเช่น ทักษะด้านกำลังในการแหกประตูนะครับ หรือทักษะด้านการแฮ็กถ้าเกิดว่าคุณอัพแฮ็กมาเยอะๆก็จะง่ายต่อการแฮ็กอะไรแบบนี้นะครับ โดยค่าพวกนี้เนี่ยผมจะเรียกว่าการเช็ค skill หรือเช็คทักษะละกันนะครับ มันก็จะใช้ค่าฟ้าในการอัพแล้วแต่เรา โดยการอัพค่าฟ้าเนี่ยมันก็จะ ไปปลดล็อก skill ที่ไว้อัพค่าเหลืองเหมือนกันนะครับ โดยค่าเหลืองเนี่ยก็จะมาอัพทำให้ skill เรามากขึ้นนะครับ อย่างเช่นสามารถ dash ได้ สามารถใช้หยุดเวลาได้ หรือในการยิงจะไม่เสีย stamina อะไรแบบเนี้ยนะครับ ประมาณนั้นต้องลองไปเล่นดู ผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกัน เพราะผมอธิบายลอยๆ ไม่ได้มีอะไรเป็นประกอบเลยนะครับ เหมือนบ่นไปเรื่อยอะไรวะเนี่ย ก็อยากที่จะทำวิดีโอออกมาพูดคุยหรือออกมาบ่นหลังจากที่ผมเล่นจบนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ได้ดูหรือว่าคนที่ได้เข้ามาดูถึงตอนนี้เนี่ย อยากที่จะให้ผมทำเป็นวิดีโอแบบยาวหรือเปล่า ถ้าอยากแล้วก็ทนดูแบบค่อนข้างที่จะแหลกนิดนึงได้เนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับ เพราะว่าผมก็อยากทำอยู่นะครับ อยากที่จะทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันออกมาลึกซึ้ง คนดูได้อะไรกลับไป คนดูรู้สึกว่าเออได้แบบ relate กับเนื้อเรื่องได้บ้างอะไรแบบเนี้ย แล้วถ้าเกิดว่าผมทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกเอ่อปลื้มปิติในการดูเนื้อเรื่องเนี่ย ผมก็จะดีใจมากๆเลย ถือว่าผมเนี่ยทำสำเร็จแล้วนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ คลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นอะไร หรือว่าอยากที่จะให้ผมทำเกมแบบยาวของ Cyberpunk อะไรแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หรือรู้สึกยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้ แล้วถ้าเกิดใครที่ดูมาจนจบเนี่ย ผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณมานั่งฟังผมบ่นจนจบได้ยังไงกันนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณอีกครั้ง ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ มาเพียงเท่านี้เท่านั้นนะครับ ก็คลิปหน้าก็จะมีคุณภาพกว่านี้แน่นอนครับ วันนี้อยากเมาส์เฉยๆ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันครับผม เธอช่วยสัญญาอะไรกับฉันอย่างหนึ่งได้หรือเปล่า ก็ได้ ฉันสัญญาถึง
No idea what, but
จะไม่รู้ว่าอะไร แต่ฉันสัญญา
I promise.
Not asking you to never give up.
เรื่องบางเรื่อง ฉันจะไม่บอกเธอให้อย่ายอมแพ้หรอกเด้อ
Sometimes you gotta let it go.
อะไรที่มันปล่อยได้เนี่ยก็ต้องปล่อยไป แต่ว่าอย่าให้ไอ้ หน้าไหน
Just don't let anyone change who you are.
มาเปลี่ยนการที่เธอเป็นเธอโอเคไหม จอห์นนี่
Johnny,
ฉัน
I.
ราตรีสวัสดิ์นะเวอร์รี่
Good night, Valerie. Today was a good day.
วันนี้เนี่ย เป็นวันที่ดีจริงๆ